สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับ ก็หลังจากที่ว่างเว้นกันหลายวันเนาะก็ยังไงก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ร่วมสร้างโบสถ์เข้ามานะครับเอ่อบางท่านก็ยอดแอดจะแจ้งไปแล้วเนาะแต่ก็ยังไม่ได้รวมยอดกับที่อะไรนะฮะที่เข้ามาทอดเนาะเออเดี๋ยวยังไงจะแจ้งให้ทราบอีกทีเนาะก็วันนี้แอดก็มาตามเจ๊หนอนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูเป็นข้อมูลฝันแรกก่อนนะครับ ว่าแกฝันได้ตัวไหนแล้วครับ แล้วก็มีประเด็นอะไรน่าสนใจหรือเปล่านะครับ ตอนนี้น่าจะรออยู่ครับ ยังไงก็ฝากเพลงไว้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับเจ๊หนอน
สวัสดีค่ะ
โอ้โห ยังไงงวดที่แล้วสี่แปดเก้าเหรอ
สี่เก้าแปด
โอ้สี่เก้าแปด
กับแปดห้า
โอ้ ยแล้วรอบก่อนนู้นก็อะไรนะห้าเก้าศูนย์เนาะ
ห้าเก้าศูนย์
อุ้ยแล้วรอบนี้ยังไม่ได้ไปใช่ไหม
รอบนี้ไม่ได้ไปไม่มีเงินไป
<laughs> แต่ได้ข่าวว่าฝันแล้วใช่ไหม
ฝันแล้วเหลือเลขเก่าแปดห้า
อ๋อ โอ้โห ยังไงครับฝันยังไงก่อน
ฝันว่าเอาเลขแปดห้าที่ไปเอามาเลขเก่านี้เอาไปเสียมไว้ถ้าออกเลขนี้ขอให้ฝันเห็นพญานาคเด้อ
อืม
พอดีฝันเห็นหลวงพ่อพระประธานพรมาบ้าน
หมายถึงพระที่วัดที่ไปไหว้ใช่ไหม
พระ พระที่ไปไหว้
อ่า
ชื่อพระประธานพรนี่แหละ
อืม
แกก็มาบ้าน
พระมาเหรอ
แกเป็นพระมาถึงบ้านพอแกพูดจบ
อืม
ครึ่งหนึ่งก็เป็นพญานาคกึ่งกลางเลย
โอ้เขาเรียกอะไร
ตัว
ลำลำตัวข้างบนนี่เป็นพระ
ลำตัวข้างบนเป็นพระข้างล่างเป็นหางพญานาค
อืม เหรอ
จ้า
อืม
แล้วแกบอกว่าโยม
อืม
ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องซื้ออะไรมากหรอก
อ่า
ซื้อเลขตัวเดิมที่โยมซื้อ
อืม
เลขอะไรหลวงพ่อ
อืม
หลวงพ่อก็บอกว่าที่โยมซื้อเลขเก้าแปดห้านั่นแหละมันออกห้าเก้าแปดงวดที่แล้ว
อ่าอ๋อ
มันเป็นตัวกลับ
อ๋อขอให้ซื้อที่เดิมแต่กลับ
จ้า
กลับตำแหน่งว่างั้นเถอะ
ซื้อเลขตัวเดิม
อืม
แกบอกว่าไม่ต้องเรื่องมากหรอก
อืมอืมแล้วยังไงต่อเจ๊หนอน
แล้วแกก็แกบอกว่าซื้อไปเถอะโยมตัวเดียวนี่แหละเก้าแปดห้า
อืม
แต่มาไม่มีอะไรมากหรอกแต่มาสงสารโยม ตาแกหลวงตาแกก็หายแวบไปเป็นงูเลยทีนี้เป็นพญานาคเลย
อืม โอ้เป็นเต็มตัวเลย
เลื้อยไปเลยเป็นทั้งตัวเลย
ใหญ่ไหมเจ๊หนอน
ใหญ่ ตอนแกจะกลับแกก็อ้าปากใส่นะเป็นพญานาคเป็นกลายเป็นตัวแล้วแกก็อ้าปากใส่พ่น
อืม
น้ำใส่ แกก็เลื่อยไป
อืม
แกบอกว่าอย่าลืมซื้อเก้าแปดห้าเด้อ
เก้าแปดห้า
ตัวเดียว
รอบที่แล้ว อ๋อ แล้วเจ๊หนอนไปซื้อไว้ยัง
ซื้อไว้แล้วเบอร์ทองแปดห้าแต่สามตัวไม่ได้เอา
อืม อ๋อแล้วฝันดีไหมหลังจากซื้อหวยนี้
ฝันดีฝันว่าได้จับปลาตัวใหญ่ ตัวใหญ่ขนาดนี้สามสี่ตัว
โอ้ยขนาดนี้เลยเหรอ
แบกมาไม่ติดตัวไม่รู้เหมือนปลาสวายนะเขาเรียกปลาอะไรตัวใหญ่ๆปลายี่สกบ้อมตัวใหญ่ไม่มีใครเอาแบกมาสามสี่ตัว
ปลายี่สกหรือเปล่า ใหญ่เนาะ ปลาบึกหรือเปล่า
สงสัยปลาบึกนี่แหละ
ก็คือ คือหลังจากซื้อเลขนี้ไว้แต่เขาเรียกอะไรเบอร์ทองใช่ไหม
จ้าเบอร์ธง
อ๋อ
ซื้อไว้สี่ใบอยู่
อืม โหหลังจากซื้อไว้ก็ฝันว่าได้จับปลา
จ้า
อ๋อ อ่าอ่าแล้วแค่นี้เนาะเจ๊หนอน
จ้า
เอาละครับเพื่อน เอฟ ซี ครับ ก็หลังจาก เขาเรียกว่าสองงวดที่แล้วเนาะ
จ้า
ห้าเก้าศูนย์มาสี่เก้าแปด แล้วงวดนี้ก็ เจ๊หนอนก็มาฝันดีอีกนะครับ ยังไงเพื่อน เอฟ ซี ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับว่าจะไปตรงกันที่ไหนอย่างไรนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เกียรติติดตามนะครับ เดี๋ยวยังไงเราจะมาลุ้นกันนะครับว่าเลขเจ๊หนอนนะครับงวดนี้ฝันว่า เขาว่าอะไรเป็นทั้งพระแล้วก็กลายเป็นพญานาคเนาะ
ค่ะ
มาเข้าฝันให้ซื้อเลขตัวกลับของงวดที่แล้วนะครับ เรามาดูกันสิว่างวดนี้เลขเจ๊หนอนจะเข้าหรือเปล่าอ้อมีเจ๊หนอนมีตัวเลขเนาะ อืม โอ้นี่นะครับ อ่าละครับอ้าว อ่ะ โอ้เจ็ดแปดจับปลานะเพื่อนเนาะ
จ้า
เอาละครับอ่ะ นี่ขอบคุณเจ๊หนอนมากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ